คนเห็นอีเกียตัวสูงนะ ดูนะ ดูนะทุกคน อ้าวไม่ใช่ครอบหัวฉันครอบหัวอีเกีย ไม่โดนอ่ะทุกคนมันต้องรอมันหยุดแต่ไม่พี่ไม่รอนะ เออ ไปใกล้ๆสวัสดีค่ะทุกคนนี่ต้อนรับเข้าสู่
นี่คือการล้างแค้น
Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่อยู่ใน map scp 3008 นะคะ ทุกคนคงรู้แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พี่ก็อยู่กับน้องผู้ติดตามหลายๆคนเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในมาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะคะ เพราะเกิดปัญหานิดหน่อยนะ แล้วตอนนี้นะคะ พี่ก็ได้ทำการสรรหาบ้านที่อยู่ของเรานะคะ อยู่บนลอยฟ้าเลยเนาะแบบสูงมาก แล้วก็สวยมากด้วยนะคะ เป็นห้องแบบน่ารักเลย พี่กะว่าจะทำตรงนี้เป็นห้องรวมนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องแยกอีกหนึ่งห้อง ตรงนู้นก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็มีหลายๆคนมาเริ่มเล่นด้วยเนาะ ตอนนี้มีพี่ยามาม่า มีน้องข้าวหอม แล้วก็ หลายๆคนนะคะ ตอนนั้นอ่ะตอนนี้เดี๋ยวพี่เลื่อนแชทให้ดูนะทุกคนจะได้เข้าใจ คืออันนี้เหมือนแบบข้าวหอมมาพยายามบอกพี่ว่า หนูขอเล่นด้วยได้ไหมคะไม่ได้เล่นนานแล้วค่ะ พี่ก็บอกว่าได้เนาะเพราะว่าทุกคนเข้ามาไม่ต้องขออนุญาตพี่ค่ะ เล่นได้เลยเนาะ เราก็แบบทำตัวตามสบายเลยนะคะ ทุกคน คือตอนนี้นะคะ พี่ก็บ้านเราก็มีแบบ มีกระจกให้ส่อง มีที่ทำอาหาร แต่ว่าพี่เนี่ยคิดว่าที่ทำอาหารมันยังไม่สมจริง เพราะมันไม่มีอาหารเลย อันนี้นะคะก็แบบเหมือนแบบเรามาย่างฮอทดอกทำให้มันอุ่นอะไรแบบนี้ พี่คิดว่าในส่วนตัวพี่คิดอย่างนั้นนะทุกคน ฮอทดอก2แล้วก็ พี่คิดนะคะว่าเราต้องมีพิซซ่าด้วย เพราะไม่มีฮอทดอกไม่ถ้ามีฮอทดอกแต่ไม่มีพิซซ่าก็เป็นไปไม่ได้นะทุกคน โอเคได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำการอุ่นอาหารเรียบร้อย ต่อไปนะคะ พี่ก็จะทำการไปเอาเชลฟ์มานะคะ ทุกคนคะตอนนี้พี่เปลี่ยนแผนนะ ตู้เนี้ยพี่ไม่ใช้ทำอะไรแล้วใช่ไหม เพราะพี่ได้ตู้มาใหม่นะทุกคน พี่ก็เลยคิดว่าพี่จะเอามาครอบหัวอีเกียตัวสูงค่ะทุกคน ตอนนี้พี่กำลังพยายามหมุน หาด้านที่มันจะทำให้ครอบหัวได้ นี่ไงทุกคนเห็นอีเกียตัวสูงนะ ดูนะ ดูนะทุกคน อ้าวไม่ใช่ครอบหัวฉันครอบหัวอีเกีย ไม่โดนอ่ะทุกคนมันต้องรอมันหยุดแต่ไม่พี่ไม่รอนะ
นี่คือการล้างแค้นนะคะ
ไปใกล้ๆ พี่ยามาม่ามาแล้ว คือทุกคนคะตอนนี้คือจะให้พี่ไปหาที่บ้านไม่ได้นะพี่ก็ไปบ้านพี่แล้วนะเนี่ยทุกคน พี่ก็ไปสรรหาบ้านพี่มาแล้วนะ นี่ก็พี่มีบ้านแล้วนะทุกคนให้พี่ไปหาที่บ้านไม่ได้เพราะพี่ก็มีบ้านนะ เฮ้ยอย่าตี จะตาย เฮ้ยสงสารกันหน่อยอย่าตีดิ คุณอุตส่าห์ลงมาเอาตู้เลยนะฮัลโหล อ้าวแล้วพี่เข้าบ้านไงอะ อ๋อเงี้ยเหรอ อ๋อได้แล้ว เข้าได้แล้ว นี่พี่เอาตู้มาด้วยแหละ พี่เอาตู้มาด้วยแหละ เราจะได้แบบมีตู้ใส่ของกันเพิ่มขึ้น แต่ว่าห้องนี้จะ ตู้ใส่ของพอแล้วนะห้องนี้ต้องเอาเป็นตู้ใส่ของเพิ่มตรงนี้นะ เก้าอี้เกมมิ่งไปอยู่ห้องนู้นนะห้องนี้แบบเอาไว้กินข้าว ก็ต้องเอาโต๊ะนะเนี่ยโต๊ะยืมโต๊ะหน่อย เอามาทำเป็นโต๊ะกินข้าว นี่โต๊ะกินข้าว นี่ไง กำลังทำโต๊ะกินข้าวแป๊บนึงนะ โอเคปึ๊ก มีโต๊ะกินข้าวแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเก้าอี้ทำไง ไปเอาเก้าอี้ด้านล่างดิครับ ด้านล่างมีเก้าอี้ โอเค เก้าอี้มาแล้ว พี่จะให้คนหนึ่ง นั่งตรงนี้ ชิดๆตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วพี่จะไปเอาอีกตัวลงมา เจ็บนิดนิด พี่โดดแบบไม่กลัวไงทุกคนโดดแบบ ไม่กลัวนะคะ พี่เข้าได้แล้วลูกไม่ต้องเอาออกละไม่เป็นไรพี่โอเค นี่สวยเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็แบบ ก็จัดพิซซ่าให้มันเป็นแบบน่ากินหน่อย แบบอย่างนี้นะทุกคนแบบ อารมณ์ประมาณว่า ประหนึ่งเรากำลังจะกินข้าวนะทุกคนแบบ ข้าวเราก็ต้องเรียงเป็นระเบียบถูกปะ นี่แล้วเราก็แบบ มีเลมอนเผื่อแบบพิซซ่าอยากให้มีรสเปรี้ยวก็ เลมอนปิ้ว เลมอนกองนะทุกคนกองไว้นะคะ กองไว้อีกลูกนะคะ กองแบบกอง จัดสวยๆได้ไหมอ่ะ ตรงนี้นะอู้มีตู้เย็นน้องๆเข้าใจด้วยว่าตรงนี้พี่ทำเป็นห้องครัว อุ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวพี่หิ้วก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพี่ฮิวเสร็จพี่จะลงหนูลูกหนูอย่ามาวางตรงนี้นะพี่ขอร้อง พี่ยามาม่าไม่เอาไม่วางตรงนี้ค่ะไม่เอา ไม่เอาไม่วางตรงนี้นะ ไม่เอาไม่วางตรงนี้ไปวางในบ้าน มีเฟอร์นิเจอร์ตรงไหนที่เรายัง เอาอันนี้มา เป็นชั้นวางของในห้องนี้ อีกชั้นหนึ่ง เป็นชั้นวางแบบ เอาไปวางกับข้าว
มาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้อง
อย่างนี้ เรียงพิซซ่าเลยทุกคนเรียงพิซซ่าเลยเรียงพิซซ่าเลยเก็บ ได้เยอะตู้เนี้ย เราจะได้มีอาหารกินกันสักที เฮ้ยหนูลูกอย่ากองเลยอย่างนี้ดิพี่มาม่าพี่ขอร้อง พี่กับข้าวหอมพยายามจะจัดตรงที่หนูเอามากองไว้เยอะๆอยู่นั่นเนี่ย ข้าวหอมยังเหลืออีกชั้น ยังวางได้อีกลูกนี่ไงข้าวหอมเนี่ยตรงเนี้ย ด้านบนนี้ข้าวหอม ยังมีอีกชั้น นั่นแหละวางเลยข้าวหอม ทีนี้แหละเราจะมีตู้อาหารที่เต็มเปี่ยมแล้ว สวยค่ะ เฮ้ยใครขโมยพิซซ่าบนเตาพี่ไปอ่ะ พี่จะเอาพิซซ่ามาวางบนเตาทุกคน นี่พิซซ่าบนเตาต่างหากเอา น่ารักแต่ห้องเราไม่มีต้นไม้อะหาต้นไม้จากไหนดี พี่ควรลงไปหาต้นไม้ไหม ควรไม่ควรไม่รู้แต่รู้ว่าอยากลงไปอะ <laughs>
ขายผ่านคนอื่นใช่ไหม
คิดอะไรไม่พนักงานอยู่นี่ งั้นพี่จะเดินหาแบบนี้แล้วกันนะทุกคนแบบ เดินไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะเจอนะทุกคนแบบเจอต้นไม้ที่เราต้องการนะคะ แต่แถวนี้ไม่มีต้นไม้เลยอะถอยก็ได้ ถอยนะทุกคนอย่า ทำ พี่จะเดินออกไปหาต้นไม้นะแต่พี่กลับมานะ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่ว่าพี่จะเดินออกไปหาไม่ไกล พี่จะต้องหาต้นไม้แล้วเอากลับมาตกแต่งบ้านให้ได้นี่คือ การจะ mission complete พี่จะต้องเดินหาต้นไม้ให้เจอ ต้นไม้จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยยังไม่เจอต้นไม้เลยอะ ออกจากบ้านมาตั้ง400กว่าเมตรแล้วว่าไม่ ภารกิจเราจะไม่หยุด ขอให้ข้าพเจ้าเจอต้นไม้ด้วยเถิด ได้โปรดให้ข้าพเจ้าเจอต้นไม้ เจอต้นไม้ต้องเจอต้นไม้นี่ไง เฮ้ยได้ต้นไม้กลับบ้านแล้วต้นหนึ่งขอ create waypoint ตรงนี้ก่อนเป็นอีก waypoint หนึ่ง เพื่อให้เรามาเอาต้นไม้กลับบ้านได้อีกหนึ่งที่ นี่ไง เรามีแล้วต้นไม้ไปตกแต่งห้องครัวในบ้าน เดี๋ยวก็จะเอากล่องพัสดุไปกองๆให้เหมือนแบบสั่งของออนไลน์มาทำกับข้าวเยอะ น่าหนุกออก <laughs> พี่ create waypoint ไปแล้วไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะไม่รู้ว่าต้นไม้อยู่ตรงไหน ต้นไม้จ๋าเรากลับบ้านกันเถอะ จ้าน้องๆพี่กำลังกลับนะไม่ต้องห่วงพี่หรอก เชื่อพี่เถอะนะไม่ต้องห่วงพี่ พี่กลับถูก <laughs> น้องๆขึ้นกันเถอะ ไม่ต้องอุ๊ย รีบขึ้นมาเลยรีบขึ้นมาเลยทุกคน รีบขึ้นมา พี่บอกแล้วอย่าหาทำตามพี่อย่าลงมาพี่บอกไปแล้วไม่ใช่หรอ พี่บอกว่าพี่แค่อยากได้ต้นไม้มาตกแต่งให้พวกเรา พี่แค่อยากมีต้นไม้มาตกแต่งห้องให้พวกเรา พี่แค่อยากได้ต้นไม้มาตกแต่งให้พวกเรานะ ทีหลังไม่ต้องสนใจก็ได้ อ๋อโอ้ย
ลืมเก็บกล่อง
โอ้โห
นี้แต่มันก็ไม่มีขายตาม
บ้านที่อาหารล้นหลามไม่ต้องไปไหนแล้วทุกคน อาหาร ช่างล้นหลามเหลือเกิน
เก็บมาเลย
พี่มาอะไรอ่ะพี่มามา โอ้อาหารช่างล้นหลามเหลือเกิน เป็นบ้านที่อาหารล้นหลามมาก ที่สุดที่พี่เคยเห็นมา
ที่ปั๊มกำลังมีแต่ยาต้าน ยาต้าน สองอย่าง
เนี่ยน่ารัก แต่ว่าห้องนี้เลยไม่ได้จัดเลยใช่ไหม งั้นห้องนี้ก็เอาเป็นห้องนอนพวกเราเนี่ยแหละ โอ้ my god อย่าบัง หลบหน่อยลูกพี่จะวางเตียงให้พวกหนูนอนนะ โอเคหนูไม่อยากนอนตรงนี้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ไม่อยากวางต้นไม้ตรงนั้นแล้วอะเปลี่ยนที่ได้ไหมต้นไม้ไม่สวยเลยตรงนั้นอะ พี่อยากวางต้นไม้ตรงเนี้ย น่ารักออกใช่ไหม เรียกได้ค่ะได้ พยายามจะครอบเหรอพี่อยากครอบด้วยนะแต่ว่า พี่ครอบไม่ได้อ่ะ <laughs> กินกินกิน ได้พลังงานเรียบร้อย
ไม่ใช่
สเต็ป <laughs> ทุกคนพนักงานมาล่วงมาตรงนี้อะขอโทษนะพี่แค้นมันมาก มันจะเป็นการแก้แค้นที่หอมหวานมาก ถ้าอีเกียมันอยู่นิ่งๆนั่นปิวไปแล้ว การแก้แค้นพนักงานอีเกียที่ทุกคนเป็นใจใช่ไหมเป็นใจใช่ไหม เป็นใจเหมือนกันใช่ไหมทุกคนแบบเป็นใจมาก อีเกียโดนแก้แค้นเลยทุกคนล่าสุดตัวตอนนี้พี่เข้าหัวไป2 รอบแล้วแต่พี่ยังไม่หายแค้น แค้นมันฝังหุ่นนะทุกคนปะ เราบุกโจมตีมาเลยดีกว่า มันหายไปไหนหมดเนี่ย อีเกีย แกอยู่ไหน พนักงาน หายไปไหนหมดอ่ะ อุตส่าห์เตรียมตู้มาให้แล้วไม่ชอบหรือไง เฮ้นี่ไงตู้ที่นายชอบอ่ะ นี่ไงตู้ที่นายชอบไม่ใช่หรออีเกียนายจะได้บินไปสวรรค์ไง ประสบการณ์การหาพนักงานแล้วไม่พบนะทุกคน พี่หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย หาไม่เจอเลยอ่ะ เหมือนทุกคนจะไปขนของเข้าบ้านใช่ไหมแต่พี่ขนมาหาอีเกีย พี่สนใจที่จะครอบหัวมัน งั้นปล่อยไว้ก่อนก็ได้ทุกคนอะเราเอาของไปใส่ในบ้านเขาก่อนก็ได้ชิ้นสุดท้ายแหละ เป็นพี่พี่จะเลือกสไลเดอร์นะทุกคนเพราะว่าทุกคนน่าจะอยากเล่นสไลเดอร์ถูกปะ เนี่ยแบบเอาไปใส่ไว้ทุกคนเล่นอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งล้างแค้นสนใจทุกคนก่อน บ้านสุขสันต์ บ้านที่สุขสันต์มากๆการล้างแค้นพนักงานอีเกียสุดสะใจด้วย นี่ ทุกคน พี่จะสร้างสไลเดอร์ไว้ตรงนี้นะ ให้ทุกคนไปเล่นกันนะ พี่จะสร้างให้ทุกคนไปเล่นได้ นี่บ้านของเรา อยากให้ดูในมุมแบบนี้มากเลยทุกคนมันสวยนะ แต่ตอนนี้ต้องหาอะไรต่อไปให้ทุกคนดูก่อน นี่ไง เยี่ยมาม่า ทำอะไรมานี่มานี่ มาอยู่ในบ้านเราอะ หืมเราทำอะไร เราทำอะไร เฮ้ยอย่านะ อย่า ถ้ามาดึงพี่ออกอีกทีพี่ตกเลยนะ โอ้สวยแล้วทุกคนพี่อยู่กับสองบล็อกนี้ได้เหรอ ข้าพเจ้าส่งเสียว เกือบตาย เขาบอกห้ามเข้างั้นพี่ก็ไม่เข้า ไม่เข้าก็ไม่เข้าไม่เป็นไร เฮ้ยตัวสูงเหรอเฮ้ยตัวสูงมากเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ข้าพเจ้ากำลังจะล้างแค้น อีกสักครั้งได้โปรด ได้โปรด โอ้นิดเดียว เออไปแล้วทุกคนอีกตัวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งงั้นเดี๋ยวพี่โดดทับให้เดี๋ยวพี่โดดทับ เออ เกือบตายแต่มันก็ได้ปิวไปแล้ว2รอบ โอเค สำเร็จแล้วภารกิจเรา งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคนสวัสดีค่ะบายบายไปแล้วนะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาเล่นด้วยกัน